เวลาเข้ามานะเนียเขาจะมุดเข้าไปตามป่านะี่ะเขาจะไปปูใต้ร่มไม้แบบไม่มีแดดบินเลยนะถ้าเป็นประมาณเดืนอนเมษาสงการนะ่ะคนเราจะออกมาเล่นกันแล้วคือพุ่มไม้แต่ละพุมนะ่มเนี่ยเขาจะทํเป็นโพรงนะเนี่ยแค่ภาพสดนะตอนนี้แหละเยอะเนี่ย yeah. yeah, แพ้อยู่มาเอาแพละคนดูแลคนเ เยอะตรงไหนวะคนดังวะคนดังวะสิบสามคนแล้วสวัสดีจ้าสุขสุขคนพี่น้องป้งไปแพร่ตอนนี้พ่อพูดสวัสดีพี่น้องป้งไปสุขสุขคนนะจ้าแสงี่ยมสมหวังสวัสดีจ้าสุขสุขคนพี่น้องป้งไปทำไมทำเสียงนี้วะ สวัสดีค่ะพ่อเสียงหนูมันดีเลยหนูพูดหนูพูดในนี้ไม่ถูกเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะหนาเห็นไหมมันก็ไปดังอีกทีหนึ่งนะทีเนี้ยสวัสดีค่ะแล้วพอหนูพูดอะไรไปอีกของพ่อมันก็จะมาเข้าของหนูมันก็จะดังสลับอย่างเงี้ยจิตตมาน้ำสุก พี่รุง้งสวัสดีค่ะอยู่ฝายอ้าวเสียให้เบิ้งไฟายเดอ้อบาทนี้อคกเลยนะพวกน้ำอย่าอนดู8คนแล้อันนี้ะพอ่อและน้องชายหลานลนาำเปล่ายางเยอะนาวบพี่รุงนนถามนาวตอนเศร้ากับตอน,นอตอนเด็กจ้ะ กลางวันกะนี่แดดอยู่แต่ว่ากะเย็นไหมร้อนอ่ะดิกลางวันเออกลางวันก็ร้อนอยู่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ร้อนมากอะไรไเปิดตั้งหน้าให้คนดูคนี่บุกอ่ะไม่บุกไม่ดูไม่ก็ไม่มีคนดูเนี่นยยูไฟนำโลนก่อนสิกับกรุงเทพโอ้อยากไปอยากไปวัชมาติละจ้ามาช้าม,มือแล้วหนูก็เลยสิกับมือนี่ละ เี๋จักหน่อยสียยางน้อไปเหนือนามให้เบิึงเด้แดอแน่าจะบรรยากาศดีบรรยากาศดีมากค่ะพี่เล็กหนูกำลังสองจิตสองใจอยู่ว่าจะกลับวันนี้เลยดีไหมหรือจะค่อยเลื่อนใพนพรุ่งนี้แต่ว่าน้องชายมีเรียนจะเดี๋ยววันนี้วันนี้ก็เรียนแล้วใช่ไหมล่าไงไม่ได้โตัเวลาเลย พ่อไหนวะหนาวเปล่ามองจะมอดดูใส่เสื้อเลยหนาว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 ตอนเช้าเช้ากับตอนดึกดึกค่ะแต่ว่ามืดมืดมานี่ก็หนาวแล้วแหละเย็นเย็นมืดมืดมาก็หนาวแล้วแต่พอกลางวันมาก็แดดออกก็ร้อนค่ะแต่ไม่ได้ร้อนมากร้อนแบบ อุ่นๆสบายๆหน้าเหมือนโดนัทมานัดมากเลยค่ะแล้วค่ะไอเดียวอย่าโกนตีนอะไรไม่กดไม่กดดูดิกดไลค์ลัวๆเลยเนี่ยโกนตีนน้องชายมาแก้ง เก็บปลาบุ้งไปผัดดีกว่าแม่ปักบุ้งเยอะปลาเกษตรน้ำยังต้องไปเก็บนะน้าควายข้ามไปถ้างนั้นก็ไปเรือที่จอดอยู่นั่นแหละทายแม่เรือเรือใครยื่นไปก่อนเก็บเก็บทายต้องเก็บเก็บเกล้ตอนนี้นั่งอยู่บนกระต๊อบน้อยเออไปอ่ะอยากไปวะนั่งได้ไปใจไปอย่แหน่ข้ามได้ลงน้ำบ่ไปที่ล่ะจะได้จะได้ถ่ายวิดีโอไงจะได้ไลฟ์ไง บรรยากาศดีจ้ามันนอกเข้ากับตรีเดจจ้าเรืองแด้ภพเรืองภู้ใดยยุ่งนี่ของลำมันเยอะแล้วแลมันเข้าประเดี๋ยวใครเข้าพ่ไปเก็บกับมึงของไม่เจ้าะหลังก้อนคนเราพูดถึงนหนลองเพลงคู่ครองให้ฟังหน่อยพี่ตงนี่เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าไข่มุกจะตามมาหรือเปล่านะคะคู่ครองบอกเอามาบ่มีอีหยังมาพังทลาย สองลุงใดแม่นดินสลายยังมันง่นคงคือจังตอนเริ่มหักที่แลกด้วยแหกกดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาตงเตมิมความปวดร้าวสิเข้ามาซ้ำก็คืออีกาง เอาคียผู้ชายก็ได้ไม่ต้องร้องคียผู้หญิงตามหรอกเพราะเคยคิดยานเออคุณพอคพอุณพร้อมที่แรกเขาก็แบกนี้คู่กันเออไอเนี่ยเยส่อมันออเหรอนอนจริงนะฮะนอนจริงเอ,อ,องาอีสานเอาอีสานวมวนเนาะ ขอบคุณค่ะมีนโดดน้ำเล่นเลยอีกจักหน่อยค่ะเดี๋ยวเล่นดิไม่ได้ีเงงอ่ะเดี๋ยวคขับไม่เอาเงงแาะว่าตอนนี้พ่อกับน้องกับหลานชายกำลังตกลงกันอยู่ว่าจะลงหรือเปล่าลงคนเดียวไม่กล้าลงเด้อยานเพราะมากขอบคุณค่ะเพราะมากมีลูกคู่สุดยอดสุดยอดสุดยอด พี่ลุงพี่เบสพี่ปอน่าจะมาด้วยกันเนาะคงจะสนุกน่าดูเลยพี่ลุงพี่ลุงสกับย่ามไหนสิได้กับเดียวบ่พี่ลุงพี่เบสพี่ปอเอฟซีคุณพ่อละชอบชอบชอบัสะสนเอฟซีพ่คุณพ่อพ่อเป็นเอฟซีอะไร าัังงมนนเดีๆไปคำชะโนดแล้วก uh> ็ไปได้แหวนมานะคะหลังปีใหม่ปีใหม่เขาเข้ามาก็ได้งานด้วยการสวนมากรานค้าใช่ใช่หลังปีใหม่บอกส่วนน้ำตาเด้อร์ขันมาเด้อสมสกุลมาดูนะเนี่ยสมสกุลเบิ้งนี้สมสกุล เอาไปตองเบิ้องดอกเพื่อนเพื่อนโ้ามดูเหรเามาดไปหนเพลงคู่พ่อนอนไปแล้วค่ะตอนนี้บรรยากาศน่านอนมากดม้วาหนูนอนไหนันดูล้วหน้าอะไรวะอะไรวะ เลอร์แพรนอแพรโน,โนแฟนพี่อ่ะแฟนพี่พรแฟนพี่ปอมใครวะว่าแล้ว <laughs> กันเจอไอ่ปอมเป็นเจ้าไอ้ปอมแน่เลย <c oughs> เป็นไ,นไฟควายเป็นคนอีสานจังหวัดอะไรคะจังหวัดอุดอรคะ่ะไม่มีอะไรกินหรอนี้บะหมี่จ้ามาฝายมาฝายมากินน้ำโคกมาาใช่ไหม อันจอบเพปลาเขาเจ้อาอยู่เออเออเดี๋ยวพาเดินไปดูเขาตกปลาดีกว่าได้แล้วไปดูกลับวันนี้แล้วไม่อยากกลับเลยอ่ะเอาไอ้เหี่ยตกงานว่ะเออมันตกงานยจะพาไปดูเขาตกปลาดีเด้อ ชอบน้องน้องเพลงมากค่ะขอบคุณเลยลจ้าเห็นไหมคะมันมืดไหมมีนะมองไม่เห็นหน้าจอตเองแบตกระซีเบิร์ตแต่ได้บามันไ่นหมนเขาซิดเขาซิดเขาซิดปลากันนั่นได้ยูบอกั่งนู้นก็มีค่ะั่งนี้ก็มี วันนี้สัญญาณดีบ่สัญญาณดีไหมวันเนี้ยนั่นนั่นนั่นไได้ฟาสิบห้ายางไปสิบห้ายางไปเล่นนํำอืม ผู้ีนอนตายแลวบ้านนี้ทำไมนอนเหมือนคนตาย <laughs> ไปหย่างขึ้นมานะคะแล้วก็หย่างลงไปน้องชายอยู่ เมื่อวานมาตอนเย็นๆวันนี้มาเที่ยงบ่ายเลยอ่ะ เอาสีสลับกล่องได้เนยกุสมาโอ้ยล่าดแดกเฝ้ากับถอร์วันเออเออฝากลูกในเะจ้าข้าวเดอ้อของฝากกูนำ้ำเอาบักโมนนะเดไปเอาบักโมนไปโรด เขาเป็นฮอนดอกมอันไม่เห็นพี่มีนอยู่อำเภอไหนอยู่น้องหารจ้ะขอเพลงเขา้าเข้ากับบรรยากาศหน่อยเหรอม ช่ปะน้องมันแก้งไม่รู้มารับเลยดิน้องมันแก้งก็ตัวอะไรโผล่มาผูแห่งยานี่แค่ยุบบัคน,นี้ไหมไอเดียว <I did. S 1> รู้จักไหมอีแค่โอ้ย thank you มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลูกคอเหมือนฉันเดี๋ยวจะไปแล้วเด้อเพระบาะว่าแบตจะหมดแล้วอ้าวทำไมมีแตีวคนนอนล่ะทีนี้อรอไข่มุกมาไม่พูดกับไลฟ์พ่อเจอรี่มาดูเ,เจอรี่เช่ไห้แน่ฮัลโหลเจอรี่ How are you? I am here are you. Where are here? Udon Tani. Grandmom and grandfather. And We we come to visit grandmom and son and you. Wait. the forty-five, the forty-five. <laughs> น่ารักอ่ะหอมชาวหอมทาวบอกหอมชาวหอมชาวเยสิกันแล้วเลกเล็มาแล้วเลกเล็มาเล็กเล็คนหนองหานคือผู้งานแท้ครับขอบคุณจ้าี๋งว่ามันลุงหบบอลมบ่เยี่ยวสุรรบไทยมี ก็มันขโมยเห็นมันจะเกลียวมันเคยเห็นเลยผมว่าจะมาอยู่นะเี่พ่อที่เหรอหรือเจอรี่เจอรี่อีพ่อทีพ่อว่าก็บว่าเคยเห็นเลยเจอรี่บอกแต่เอื่อยก็ยังมาเคยผอมไหมเคยเจอไหมเจอไม่นานแล้วปู่เตี้ยทำไมจะไม่เคยเจอเอามันลวงแล้วหลวงหลวงพ่อพ่อจะโดนแล้วจนจำคนตัวหน่อยคักแท้ที่มันลงหนาลงหลัง พ่เาเป็นโดักยอกใไหมับ้าษาญี่ปุ่นมากเดียวไห้คะแทห้ไหคุณพ่อนรักคุณพ่อไม่รู้คนพ่อนอนนานอนนาทำไมอ่ะคืออันนี้ไม่เป็นคำพูดของใครก็เนี่ยเนี่ยไงนอนนา คุณพ่อมาดูคุณพ่อนานแน,น,น,น่ารักมากค่ะติดตามมานานแล้วขอบคุณนะคะหอนบะมินตา่ะหอนบันไดจ้าไฮเดวิดอันานาี้ไม่ไเป็นคำพูดของใครใช่คุณพ่อมาดูคุณพ่อนานน่ารักกนนาที เอาเขาเปิดสองสามคนสอนขั้นข้อเจ้าอีหยังปุัดซิวก็เป็นอันนี้คือความน่าสดนอกๆกเลยนะคะมีดาราน่ารักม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 กค่ะ Miss you. <S Miss you too. Miss you too. See you when you come to Thailand. Andrew โมฮูจะพูดยังใครว่าเป็นไม่ เกาจนคอแดงคัน I l o v t speak English อ๋อ next year ีเยียโอยใหม่อ่ะปะปีหน้าโอ้โหปมใหม่ก็มีเยียโอ้ยมิกเยียปีหน้าเราไทยว่าเปลี่นเรื่องบอกรึเ่าเลยฮ่าฮ่ามาสั่นมีตัวคนเล่าแล้วมังฮินอกือกลังระจอก มมาแมลาา่เอาสำนีละจ้าไปแล้วโอเคสิกาเกล็ด <laughs> มีมีคนพิมพ์มาน่ะนะโอเคสิกาเกล็ดโอเคสิกาเกล็ดไปเดีวเด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายแน่พวกบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคสิกาเกล็ด <laughs> เอาด่างไป